จะเป็นยังไงเมื่อลูกชายตัวแสบแทบจะไม่เชื่อว่าคุณพ่อสุดไม่เอาไหนของเขาจะกลายเป็นสุดยอดซุปเปอร์ฮีโร่ที่ทุกคนพูดถึง สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาในธีมหนังเบาสมองหลังจากที่พวกเรานำเสนอหนังและซีรีส์เครียดๆมาเยอะและหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Secret Headquarters ปี สองพันยี่สิบสอง ครับและมันก็เป็นหนังใหม่ที่ไม่ค่อยจะผ่านตาสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือโปสเตอร์ครับแต่แอดเองก็ดันไปพบกับเรื่องนี้ในเว็บฝรั่งครับพอเมื่อได้ดูจบไปแล้วหนังมันค่อนข้างให้ความรู้สึกอบอุ่นหัวใจครับเชื่อว่าช่วงเวลานี้ของทุกปีมันก็มักจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาหวังว่าทุกคนที่ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วจะรู้สึกผ่อนคลายนะครับไม่รอช้าเราไปรับชมรับฟังหนังเรื่องนี้กันเลยครับและหนังก็เปิดมาที่ครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวหนึ่งครับที่ประกอบไปด้วยคุณพ่อที่มีชื่อว่าแจ็คลูกชายที่ชื่อว่าชาลีและคุณแม่ที่ชื่อว่าลิลลี่ครับในระหว่างที่พวกเขาทั้งสามกำลังเข้าแคมป์อย่างมีความสุขอยู่แต่ทว่าจู่ๆบนฟ้าก็ได้มีแสงวาบขึ้นมาแจ็คผู้เป็นพ่อไม่ยืนนิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับและรีบขับรถตามหาสิ่งที่ตกลงมาทันทีครับแต่ทว่าในระหว่างที่แจ็คขับรถไปนั้นเขาเองก็เกือบจะชนกับชายคนหนึ่งครับชายคนนี้ในตอนนี้มีท่าทีที่สับสนมึนงงก่อนที่เขาจะได้แนะนำตัวกับแจ็คว่าเขาคือกัปตันจอห์นไอรอนกองทัพสหรัฐอเมริกาและแล้วจอห์นก็ได้พาแจ็คไปดูอะไรบางอย่างก่อนที่พวกเขาทั้งคู่นั้นจะได้พบกับยานประหลาดแท้ที่จริงแล้วแสงวาบที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าก่อนหน้านี้มันก็คือการไล่ล่าระหว่างเครื่องบินรบอเมริกาที่จอห์นนั้นเป็นคนขับอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่ตกมานี่แหละแจ็คสันนิษฐานจากความรู้ที่มีว่าสิ่งนี้มันน่าจะต้องเป็น ยู เอฟ โอ แน่ๆเลยหลังจากนั้น ยู เอฟ โอ ที่ว่านั้นมันก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวเองครับและได้มีวัตถุกลมบางอย่างลอยออกมาจากยานจอห์นได้กล่าวออกมาทันทีว่าเขารอที่จะเห็นสิ่งนี้อย่างใกล้ชิดมานานเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งคำพูดนี้มันก็หมายถึงว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่จอห์นไอรอนตามหามานานแต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานวัตถุกลมลูกนั้นก็มุ่งไปหาจอห์นครับมันได้เริ่มสแกนใบหน้าของจอห์นเพื่อวิเคราะห์ผลอะไรบางอย่างก่อนที่มันจะสรุปข้อมูลออกมาว่าการเดียนถูกปฏิเสธและต่อไปวัตถุกลมลูกนั้นก็ได้มุ่งไปหาแจ็คต่อครับแต่ทว่าเมื่อมันได้สแกนแจ็คเสร็จเรียบร้อยผลสรุปของมันกลับแตกต่างออกไปครับมันได้สรุปข้อมูลแจ็คออกมาว่าการเดียนยอมรับวัตถุใบนั้นได้เริ่มจับคู่กับแจ็คทันทีก่อนที่หลังจากนั้นจะมีการระเบิดเป็นแสงสีฟ้าออกมาชอนที่อยู่ตรงนั้นด้วยก็โดนระเบิดสีฟ้าจนกระเด็นออกไปยกเว้นเพียงแค่แจ็คที่ถูกจับคู่ครับจนเมื่อเวลาได้ผ่านไปโลกแห่งนี้ก็ได้กำเนิดซูเปอร์ฮีโร่ที่มีชื่อว่าเดอะการ์ดพร้อมทั้งอาชญากรและอาชญากรรมลดลงแต่ทุกอย่างมันก็เหมือนกับปูเบนในสไปเดอร์แมนได้กล่าวว่าพลังอันยิ่งใหญ่ก็ต้องมาด้วยความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งแม้ว่าเดอะการ์ดจะสามารถเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นได้แต่ความรับผิดชอบของเขานั้นมีมากเกินไปจนบางครั้งก็ได้ลืมรับผิดชอบคนข้างๆเวลาสิบปีผ่านไปอย่างรวดเร็วเด็กน้อยชาลีก็เติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นตอนต้นแถมตัวเขาเองเป็นแฟนตัวยงของเดอะการ์ดถึงขนาดที่ว่าในคลาสเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ที่พวกเขากำลังเรียนในหัวข้อแหล่งพลังงานนักเรียนคนอื่นๆก็มักจะเสนอกันว่าพลังงานนิวเคลียร์เป็นพลังงานที่ดีที่สุดหรือพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่ดีที่สุด blah blah แต่ไม่ใช่กับชาลีคนนี้ครับชาลีกล่าวว่าเดอะการ์ดนั้นเป็นฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ชาลีเชื่อว่าเดอะการ์ดนั้นมีแหล่งพลังงานของตัวเองและมันก็น่าจะเป็นแหล่งพลังงานใหม่ที่มีพลังงานมหาศาลอย่างแน่นอนแต่ในระหว่างที่ชาลีกำลัง present อยู่ดีๆก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งโผล่มาจากด้านหลังครับเธอคนนี้มีชื่อว่ามายาและเธอก็เพิ่งย้ายมาที่โรงเรียนแห่งนี้อีกด้วยแต่เมื่อเราได้มองหน้าของชาลีก็พอจะรู้ได้เลยว่าทั้งคู่ต้องรู้จักกันแน่นอนครับตัดไปอีกครั้งเป็นตอนที่ชาลีลงแข่งเบสบอลในฐานะมือขว้างของโรงเรียนครับแท้ที่จริงแล้วชาลีก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบอร์เกอร์ส่วนพี่ชายของเบอร์เกอร์ก็ชื่อว่าบิ๊กแม็กครับเดาว่าพ่อแม่ของพวกเขาน่าจะชอบกินแมคโดนัลล์แน่นอนครับแต่ส่วนตัวชาลีนั้นหลังจากที่มายาเพิ่งย้ายมา สายตาของเขาก็มักจะหันมองที่มายาทุกครั้งมายาที่เพิ่งย้ายมานั้นเธอก็น่าจะยังคงมีเพื่อนไม่มากครับและเด็กคนที่อยู่ข้างๆมายาก็คือลิซซี่เธอเป็นคนเดียวที่รู้จักกับมายาที่สุดในตอนนี้ลักษณะส่วนตัวของลิซซี่นั้นเธอก็คือคนของสังคมหรือคนของโซเชียลนั่นเองครับจะเห็นได้ว่ามือถือของเธอนั้นไม่ห่างจากมือเลยและตัดมาตอนที่พวกเขาต้องลงสนามแข่งและได้เจอกับทีมโรงเรียนสุดโหดโดยเฉพาะมือตีของพวกเขาที่มีสมญานามว่า Forest Dew เด็กชายคนนี้เป็นเหมือนเด็กโข่งครับถึงขนาดมีเรื่องเล่าว่าเด็กชายคนนี้เคยรังแกพ่อแม่ของเขาเองมายาและเด็กคนที่อยู่ข้างๆเธอคือลิซซี่ก็ถึงกับยกมือถือขึ้นมาทันทีเพื่อรอบันทึกเหตุการณ์วินาศกรรมครั้งใหญ่เบอร์เกอร์เพื่อนซี้ของชาลีที่กำลังประจำตัวอยู่ในตำแหน่ง catcher ได้ขอร้องกับมือตีฝ่ายตรงข้ามว่านายอย่าฆ่าเพื่อนฉันนะและทุกอย่างมันก็ตามคาดเลยครับลูกเบสบอลที่ถูกตีมาได้พุ่งเข้าใส่ชาลีเต็มพุงจนทุกคนที่อยู่ในสนามและนอกสนามถึงกับต้องแสดงสีหน้าที่เจ็บปวดตามๆกันมาเลยครับภาพได้ตัดมาอีกครั้งในตอนที่ชาลีกลับบ้านก็ที่เราจะพบว่าในตอนนี้แม่กับพ่อของเขานั้นได้แยกกันอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับแต่ในตอนนี้พวกเขาก็มี plan ที่จะฉลองวันเกิดให้กับชาลีแม่จึงได้ถามกับชาลีว่าแพ็คกระเป๋าเสร็จหรือยังแต่ทว่าชาลีเองก็รู้ตัวครับว่ามันก็คงน่าจะต้องเลื่อนแน่นอนเนื่องจากพ่อของเขานั้นผิดนัดบ่อยมากและมันก็ตามที่ชาลีคิดไว้เลยครับเมื่อได้มีสายจากพ่อโทรมาหาแม่ว่าต้องการเลื่อนฉลองวันเกิดในสัปดาห์ถัดไปแต่แม่ของชาลีก็ขยันขยอครับต้องการให้ชาลีไปฉลองกับพ่อให้ได้เพราะเนื่องจากวันเกิดลูกทั้งทีจนแจ็คผู้เป็นพ่อก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ในระหว่างนั้นพอดีข่าวในทีวีก็ถ่ายทอดสดด้วยเช่น ซี อี โอ บริษัท Argon Tactical หรือบริษัทขายปืนและอาวุธในอเมริกาชายคนนี้ได้รับผลกระทบจากเดอะการ์ดเป็นอย่างมากครับหลังจากที่โลกใบนี้สงบสุขลงมันจึงทำให้ธุรกิจการขายอาวุธของเขานั้นเป็นไปได้ไม่สวยเลยทีเดียวครับประชาชนส่วนใหญ่ไม่จำเป็นต้องซื้อปืนเพราะโลกมีอาชญากรรมน้อยลงเนื่องจากเดอะการ์ดและเขาก็เริ่มออกกลอุบายของตัวเองมาว่าเดอะการ์ดเป็นอิสระไม่มีหน่วยงานใดควบคุมจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าวันหนึ่งเดอะการ์ดจะกลายเป็นคนที่แย่ซะเองคำพูดของเขานั้นแสดงเห็นถึงความจงเกลียดจงชังและอิจฉาในตัวเดอะการ์ดครับแม้ว่าตัวเดอะการ์ดเองนั้นไม่มีประวัติเสียหายหายมาก่อนและในที่สุดแม่ของเขาก็ได้พาชาลีมาหาพ่อสักทีครับความสัมพันธ์ของชาลีกับพ่อนั้นเริ่มห่างเหินไม่เหมือนกับเมื่อก่อนอีกแล้วครับชาลีที่เข้ามาในบ้านก็มองหาแก้วตลกของเขาทันทีในตอนนี้แก้วใบนั้นไม่ได้อยู่ที่เดิมอีกแล้วส่วนผู้เป็นพ่อก็ต้องพยายามขอโทษลูกครับเนื่องจากก่อนหน้านี้พวกเขาได้สัญญาไว้ว่าจะพาชาลีไปฉลองวันเกิดกันที่เดนเวอร์แต่เที่ยวบินนั้นมันก็ดันมีปัญหาซะก่อนชาลีเองก็รู้ตัวดีครับว่านี่มันคือการอ้างของพ่อดีๆนั่นเองแต่พ่อของเขานั้นพยายามติดสินบนชาลีเพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้ตอบแทนสิ่งที่พลาดไปครับด้วยการมอบเครื่องเกม Nintendo Wii ให้กับลูกจากสายตาที่มองเศร้าของชาลีก็ได้เปลี่ยนเป็นสายตาที่เปล่งประกายอย่างท่วงทีครับหลังจากนั้นสองพ่อลูกก็ใช้เวลาด้วยกันอย่างสนุกสนานแต่แล้วเวลาแห่งความสุขก็มักจะอยู่ได้ไม่นานครับเมื่อได้มีสายงานโทรเข้ามาที่พ่ออีกครั้งแจ็คจึงพยายามอธิบายกับลูกว่ามันคือเหตุการณ์ฉุกเฉินพ่อต้องไปจริงๆและได้ขอให้ชาลีนั้นอยู่ที่นี่สัก สองถึงสาม วันเมื่อพ่อกลับมาแล้วพ่อจะอธิบายทุกอย่างให้ลูกเข้าใจแน่นอนครับว่าชาลีเองก็ต้องไม่พอใจสิครับเพิ่งจะอยู่กับพ่อได้เพียงไม่นานจู่ๆพ่อก็จะไปซะแล้วแจ็คจึงได้ถามชาลีว่าถ้าลูกไม่สามารถอยู่ที่นี่คนเดียวได้เดี๋ยวพ่อจะโทรหาแม่เองแต่ก็ยังไม่ทันที่แจ็คจะโทรไปครับชาลีดันโทรไปหาแม่เองซะก่อนและบอกว่าแม่จะรีบมารับในอีกยี่สิบนาที แจ็คเองก็คิดว่าสถานการณ์ทุกอย่างคงจะโอเคแล้วเลยได้ตัดสินใจออกไปก่อนเพราะชาลีบอกว่าเขาสามารถอยู่คนเดียวได้จนเมื่อแจ็คผู้เป็นพ่อได้ออกไปแต่ที่จริงแล้วสายที่ชาลีโทรไปนั้นมันกลับไม่ใช่แม่ของตัวเองครับแต่มันกลับเป็นสายของเบอร์เกอร์จนในที่สุดเบอร์เกอร์ก็ได้มาถึงที่นี่ครับแต่ทว่าเบอร์เกอร์กลับไม่ได้มาเพียงตัวคนเดียวแต่กลับพาลิซี่กับมายามาด้วยชาลีไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยทำไมเบอร์เกอร์ต้องพาผู้หญิงมาด้วยแต่ทว่าเบอร์เกอร์เองก็อ้างไปว่าพรุ่งนี้พวกเขามีสอบมันจะไม่ดีกว่าเหรอถ้ามีพวกเธอมาช่วยด้วยซึ่งแท้ที่จริงแล้วมันก็เป็นแผนของเบอร์เกอร์นี่แหละครับเพื่อนซี้ก็ย่อมรู้ดีว่าเพื่อนชอบใครจนเมื่อชาลีได้มาคุยกับมายาจริงๆจังๆมันเคยมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับทั้งสองคนครับตอนที่ทั้งคู่นั้นยังเรียนอยู่ชั้นป ห้า ครับแต่ทว่าในระหว่างนั้นมือของมายาก็ดันซนไปชนกับลูกเหล็กและลูกเหล็กอันนั้นมันดันเป็นกลไกเปิดประตูลับครับจนได้ปรากฏเป็นห้องตู้เซฟลับแต่ทว่าในตอนนี้พวกเขาก็ยังคงไม่สามารถเข้าไปได้เพราะจำเป็นที่จะต้องป้อนรหัสผ่านซะก่อนซึ่งเจ้าแม่ไอทีอย่างลิซซี่ก็ไม่พลาดครับเธอนั้นพยายามสุ่มเดาตัวเลขจนกระทั่งได้รู้ว่ารหัสมันก็คือวันเกิดของชาลีนั่นเองครับหลังจากที่ได้ป้อนรหัสผ่านเป็นที่เรียบร้อยประตูเซฟที่เปิดขึ้นก็นำไปสู่ลิฟต์ลับที่มันมีแค่ปุ่มปุ่มเดียวมีเหรอที่เด็กซนๆพวกนี้ไม่กดปุ่มนั้น ในที่สุดลิฟต์นั้นก็ได้นำพาพวกเขาไปสู่ห้องใต้ดินที่ลักษณะของห้องนั้นไม่ต่างจากฐานบัญชาการลับเลยฉากนี้เราก็จะได้พบลูกวงกลมนั้นอีกครั้งครับที่มันถูกวางลอยไว้บนแท่นที่แห่งนี้พวกเขาก็จะได้พบกับเทคโนโลยีล้ำมากมายไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์สามมิติอุปกรณ์อาวุธและชุดสูทและสิ่งที่เป็นไฮไลท์ในสถานที่นี้ก็คือเครื่องปริ้นสามมิติขนาดยักษ์ที่สามารถรังสรรค์ได้ทุกอย่างเพื่อนๆของชาลีนั้นต่างเข้าใจอย่างเดียวกันแล้วล่ะครับว่าพ่อของชาลีจะต้องเป็น The Guard แน่นอนแต่ชาลีเองกลับไม่คิดอย่างนั้นเลยจากที่ชาลีรู้จักพ่อของเขาพ่อของเขาเป็นคนที่ไม่เอาไหนแถมยังติดตลกไม่สมกับเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยบางทีพ่อของเขาก็อาจจะเป็นแค่พนักงานหรือตัวละครอัลเฟรดในเรื่องแบทแมนและภาพก็ตัดมาที่บริษัทอาร์กอนแทติคอลเจ้าหน้าที่ทหารอย่างจอห์นไอรอนในตอนนี้ก็ได้มาเข้าร่วมกับบริษัทอาร์กอนแทติคอลในฐานะผู้ตามหา The Guard มาหลายปีแต่แล้วอาร์กอนเจ้านายของพวกเขาก็ได้เข้ามาครับอาร์กอนเริ่มหมดหวังกับภารกิจนี้ทุกทีนอกจากโปรเจกต์นี้จะผลาญเงินไปเยอะแถมข้อมูลที่ได้กลับมามันก็มีเพียงเล็กน้อยซึ่งพวกเขาก็พยายามที่จะเจาะระบบของ The Guard มาหลายครั้งแต่ทว่าเทคโนโลยีของ The Guard นั้นระบบมันล้ำเกินไปเกินที่พวกเขาจะเจาะได้ครับนี่มันจึงเป็นเหตุผลหลักๆที่อากอนนั้นพยายามจะยกเลิกโปรเจกต์นี้และอากอนก็ได้ขีดเส้นตายให้กับพวกเขาว่าถ้าหากไม่มีเบาะแสเพิ่มเติมเร็วๆนี้โปรเจกต์นี้จะต้องยกเลิกทันทีตัดกลับมาที่พวกเด็กๆอีกครั้งครับพวกเขาได้พบสิ่งที่น่าสนใจในที่นี้นั่นก็คือเครื่องปริ้นสามมิตินี้มันสารพัดประโยชน์มากครับนอกจากจะสร้างทุกสิ่งได้แล้วมันยังสามารถซ่อมแซมฐานทัพได้เองและพวกเราคงน่าจะเดาได้ว่าฐานลับแห่งนี้ก็น่าจะเป็นการสร้างขึ้นมาเองของเครื่องปริ้นสามมิติเพราะน่าจะไม่ใช่ฝีมือของแจ็คที่สร้างขึ้นมาคนเดียวแน่นอนครับพวกเด็กๆนั้นก็ซนต่อไปจนได้เผลอสร้างอุปกรณ์มากมายออกมาเป็นของตนเองคนละหนึ่งชิ้นสิ่งที่เบอร์เกอร์ได้ไปนั้นมันก็คือคทาที่มีไฟออกมาจากปลายครับความสามารถของมันก็คือการเคลื่อนย้ายโลหะทุกชนิดสิ่งที่มายาได้ไปก็คือเสื้อตัวหนึ่งแน่นอนครับว่าเสื้อตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันเพราะคนที่สวมใส่ไปนั้นจะสามารถเรียกแผงหกเหลี่ยมสามมิติขึ้นมาและมันก็มีพลังคล้ายกับบาเรียครับส่วนที่ลิซี่ได้ไปนั้นมันก็คือกระเป๋าใบหนึ่งครับและความสามารถของกระเป๋าใบนั้นก็คล้ายกับ jetpack ครับที่ผู้สวมใส่จะสามารถบินได้ตามอิสระส่วนสิ่งที่ชาลีได้ไปนั้นดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ธรรมดาที่สุดครับเป็นแผ่นกลมแบนที่มีวงกลมอยู่ตรงกลางแต่เมื่อชาลีได้ไปสัมผัสมันมันก็จะเข้ามาในข้อมืออย่างอัตโนมัติและมีมนุษย์ต่างดาวให้เราเลือกอยู่สิบตัว หยอกครับหยอกนั่นมันเบนเทนแต่ที่จริงแล้วพลังพิเศษของมันเหมือนจะ basic แต่ไม่ basic เลยล่ะครับเพราะมันสามารถเพิ่มพละกำลังให้กับผู้สวมทั้งยังสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาจากมือได้และมันก็ยังมีคุณสมบัติอื่นๆอีกมากมายครับนอกจากนี้มันยังมีอุปกรณ์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือแผ่นวงกลมที่ผู้ใช้สามารถเข้าไปในแผ่นหนึ่งเพื่อออกไปยังอีกแผ่นหนึ่งครับคล้ายกับประตูที่ไปที่ไหนก็ได้ของโดราเอมอนครับและก็มีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากที่สุดก็คือรถฮิปปี้ของพ่อที่มีชื่อว่า G-Mobile นั่นเองครับชาลียังคงจำรถของพ่อได้ในตอนเด็กซึ่งพ่อของเขาก็เอามาแต่งใหม่กลายเป็นรถสุดไฮเทคพร้อมกับเทอร์โบที่โคตรแว้นเลยครับและแล้วในที่สุดชาลีก็ได้พบกับแก้วตลกอีกครั้งครับแท้ที่จริงแล้วพ่อของเขาเอามาไว้ข้างล่างเนื่องจากมันเป็นของรักของลูกแต่ดูเหมือนว่าชาลียังคงโกรธพ่อไม่หายเลยได้พยายามผลักแก้วใบนั้นให้ตกบวกกับพลังของนาฬิกาข้อมือจนทำให้แก้วใบนั้นแตกกระจายไปเลยทีเดียวครับลืมบอกไปนะครับว่าก่อนหน้านี้โรงเรียนของพวกเขานั้นกำลังจะจัดปาร์ตี้งานเต้นรำอยู่ด้วยเหตุนี้เบอร์เกอร์จึงไปชวนลิซี่เพื่อให้เธอเป็นคู่เต้นรำกับเขาครับแต่แล้วก็ดูเหมือนว่าเบอร์เกอร์ก็ต้องกินแห้วกลับไปแทนครับเนื่องจากลิซี่นั้นมีคู่เดทอยู่แล้วแท้ที่จริงแล้วเธอชอบชายที่มีอายุมากกว่าเบอร์เกอร์นั้นอายุน้อยสำหรับเธอครับแต่พวกเขาลืมไปหรือเปล่าครับว่าพรุ่งนี้พวกเขามีสอบวิชาวิทยาศาสตร์แต่ทว่ามายาก็มีแผนอยู่ในหัวแล้วภาพได้ตัดไปเช้าวันถัดไปชาลีนั้นดันตื่นสายพร้อมทั้งเขายังได้ตัดสินใจขับ G-Mobile ของพ่อไปโรงเรียนอีกด้วยครับเมื่อการสอบได้เริ่มต้นขึ้นมายาที่ได้ใช้อุปกรณ์ทรงกลมเพื่อส่งข้อสอบไปให้ลิซี่ทำเพราะลิซี่นั้นถือว่าเป็นคนที่หัวกะทิที่สุดในกลุ่มแต่ทว่าการกระทำของมายาในครั้งนี้มันกลับเป็นสิ่งที่สุ่มเสี่ยงมากครับเนื่องจากพวกอากอนที่กำลังจับตาดูเดอะการ์ดอยู่ดันรับสัญญาณของพลังงานเดอะการ์ดได้ครับแต่มันก็ยังคงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขาเพราะต้องรอให้สัญญาณมันเต็มที่ซะก่อนพวกเขาจึงจะสามารถระบุตำแหน่งได้และภาพก็ได้ตัดมาที่สนามเบสบอลนัดนี้ก็จะเป็นนัดล้างตาระหว่างทีมโรงเรียนของชาลีกับทีมโรงเรียนสุดโหดที่พวกเขาได้เจอมาก่อนหน้านี้ครับชาลีได้ไปขอกับโค้ชว่าเขาจะแก้ตัวอีกครั้งจนเมื่อได้โอกาสนั้นในครั้งนี้ชาลีได้สวมกำไลนั้นมาด้วยครับพร้อมทั้งได้ boost พลังเพื่อเพิ่มพละกำลังในการโยนมากขึ้นและมันก็ได้ผลจริงครับชาลีสามารถโยนจนเด็กโข่งคนนั้นตีไม่ทันและปล่อยให้เบอร์เกอร์รับลูกนั้นได้แต่ทว่าเมื่อชาลีได้ยินว่ามันได้มีเด็กชายคนหนึ่งได้มาชวนมายาไปเป็นคู่งานเต้นรำเหตุนี้มันจึงทำให้ชาลีอยากโชว์พราวขึ้นไปอีกโดยการ boost พละกำลังจากกำไลจนสุดแต่ว่าเมื่อชาลีได้โยนลูกนั้นไปลูกเบสบอลมันดันทะลุทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถุงมือของเบอร์เกอร์หรือแม้แต่กำแพงอิฐปูนก็หยุดลูกเบสบอลของชาลีไม่ได้เลยครับโดยที่ไม่รู้เลยว่าการเพิ่มพละกำลังครั้งนี้มันยิ่งทำให้สัญญาณของเดอะการ์ดเข้มข้นขึ้นจนในที่สุดพวกของบริษัทอากอนก็ได้รู้ที่อยู่ของพวกเขาจนได้ครับส่วนชาลีก็ได้รับข่าวมาจากพ่ออีกครั้งครับว่าพ่อของเขาจะกลับมาช้าอีก สองถึงสาม วันมันเป็นสิ่งที่ชาลีนั้นต้องกลับมางอยอีกครั้งเลยครับส่วนพวกเพื่อนๆของชาลีเริ่มจะใช้อุปกรณ์นี้ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วชาลีนั้นได้เริ่มเข้ามาคุยกับมายาถึงเรื่องที่ว่าก็ต้องการชวนมายาไปงานเต้นรำแต่ท้ายที่สุดแล้วชาลีก็ไม่กล้าบอกไปสักทีครับส่วนทางมายานั้นเธอได้แอบเก็บเศษแก้วตลกของชาลีแล้วก็นำมันมาประกอบใหม่อีกครั้งพร้อมทั้งมอบให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับชาลีครับโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าภัยนั้นเริ่มใกล้เข้ามาหาพวกเขาทุกทีใช่แล้วครับในตอนนี้ทหารของอากอนก็ได้มาถึงยังบ้านของชาลีเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับอาวุธหนักที่ครบมือส่วนทางฝั่งชาลีก็เข้าใจผิดมาตลอดครับว่าเหตุผลที่มายาต้องย้ายออกไปตอนป ห้า มันเป็นเพราะตัวเขาที่ดันไปแอบชอบมายาจนพ่อของเธอรู้และทำให้เธอต้องย้ายออกจากโรงเรียนและแผลนั้นมันก็ฝังใจชาลีมาจนถึงตอนนี้ครับแต่ความจริงนั้นมันไม่ใช่เลยครับเหตุผลของมายาก็คือแม่ของเธอนั้นแค่ต้องย้ายออกไปจากเมืองโดยที่ตัวเธอเองนั้นก็ไม่ทันตั้งตัวส่วนเหล่าทหารของอากอนก็ได้พบทางเข้าจนได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องป้อนรหัสหรือเปิดประตูเลยและมันก็ยิ่งทำให้ไอรอนมั่นใจเข้าไปใหญ่เมื่อได้เห็นภาพถ่ายที่วางไว้ของแจ็คกับชาลีครับเพียงไม่นานชาลีกับมายาก็ได้รับแจ้งเตือนมาว่าได้มีใครบางคนบุกรุกเข้ามาทันทีที่ทั้งคู่ได้รู้ตัวก็รีบลากตัวเบอร์เกอร์มาทันทีในขณะที่เจ้าตัวกำลังไลฟ์สดอยู่เหมือนว่าไอรอนนั้นก็จะเป็นคนหนึ่งที่รู้จักเทคโนโลยีนี้ดีไอรอนนั้นปิดพื้นที่ทันทีที่เขาสามารถควบคุมได้เหมือนกับว่าวิธีนี้จะเป็นการปิดประตูตีแมวเพื่อไม่ให้คนนอกเข้าคนในออกแต่อย่าลืมว่าก็มีบางคนที่อยู่ข้างบนครับซึ่งเธอคนนั้นก็คือลิซี่เนื่องจากเธอกำลังรอใครบางคนที่เธอได้นัดมาที่นี่อีกด้วยครับอีกทั้งเขาคนนี้ยังเป็นคู่เดทของลิซี่อีกด้วยและมันก็ตามคาดครับคนที่พวกอากอนได้เจอเป็นคนแรกก็คงจะต้องเป็นลิซี่อย่างแน่นอนเธอแทบไม่รู้อะไรเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนเมื่อเธอได้เห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งเธอก็รีบสับเท้าวิ่งหนีทันทีครับส่วนทางฝั่งชาลีเบอร์เกอร์และมายาก็พยายามหาทางออกอื่นแต่ทว่าในที่สุดแล้วทั้งสามคนนั้นก็กลับได้ไปเจอกับแหล่งพลังงานหรือก้อนกลมๆที่เราได้เห็นมาตอนต้นเรื่องครับชาลีที่ได้เห็นสิ่งนั้นก็รีบเข้าไปหาทันทีรีบดึงมันออกมาจากแท่นจนทำให้พลังงานทั้งหมดในที่แห่งนี้ต้องเปลี่ยนไปเป็นพลังงานสำรองทันทีครับแต่ทว่าเอฟเฟกต์ของมันไม่หมดแค่นี้ครับเมื่อชาลีได้สัมผัสสิ่งนั้นมันทำให้ผู้ที่สัมผัสตัวมันนั้นได้เห็นเหตุการณ์ในอนาคตหรือความเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นเสมือนกับว่าเป็นการมอบหมายหน้าที่ให้กับผู้ที่ถูกเลือกชาลีได้แต่นั่งยืนอึ้งกับสิ่งนั้นก่อนที่เบอร์เกอร์จะพยายามเรียกสติคืนมาและพวกเขาก็พยายามหาทางหนีต่อไปจนในระหว่างนั้นพอดีเสียงของไอรอนก็ดังมาจากเสียงตามสายครับว่าพวกเขาได้ล็อกสถานที่แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยพวกเรามาพบเพื่อวัตถุสิ่งเดียวและเราก็สามารถระบุพื้นที่ของสิ่งนั้นได้หากคุณอยากจะมีตัวรอดกลับไปผมขอแนะนำว่าให้เอาของสิ่งนั้นมาคืนพวกเราซะดีๆและแล้ว ซี อี โอ บริษัท Argon Tactical หรือชายที่มีชื่อว่าอากอนคนนี้ก็ได้มาถึงบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยครับเหมือนว่าในทหารกลุ่มนี้จะค่อนข้างมีความคิดที่ย้อนแย้งกันครับทางฝั่งอากอนและนายทหารที่มี codename ว่าเจอซี่พวกเขาไม่ค่อยลำบากใจนักหากภารกิจนี้จำเป็นที่ต้องจัดการเด็กพวกนั้นส่วนนายทหาร codename ฮาวายกลับไม่ได้เห็นด้วยกับสองคนนี้ครับเพราะเด็กนั้นไม่เกี่ยวกับสัญญาเลยแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วฮาวายกลับถูกจัดการซะเองครับนี่ก็หมายถึงว่าภารกิจของเด็กๆครั้งนี้มันจะยิ่งเพิ่มความอันตรายให้กับพวกเขาเพิ่มขึ้นครับส่วนที่ลิซี่ได้เห็นและได้ยินทั้งหมดเกี่ยวกับการตายของฮาวายก่อนหน้านี้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเอาจริงแน่นอนเธอจึงไม่สามารถหลบหนีต่อไปและอ้อนวอนขอชีวิตกับพวกเขาว่าหนูยังคงเด็กเกินไปที่จะตายก่อนที่แขกที่ลิซี่ได้นัดไว้ก่อนหน้านี้จะได้มาถึงบ้านหลังนี้พอดีครับผลปรากฏว่าแขกที่นัดมาของลิซี่หรือคู่เดทของลิซี่ก็คงจะไม่ใช่ใครที่ไหนครับคือบิ๊กแม็กพี่ชายของเบอร์เกอร์ครับและก็คงไม่ต้องเดาอะไรเลยเพราะหลังจากนั้นเบอร์เกอร์ก็ถูกจับเหมือนกันครับและได้เผยข้อมูลทั้งหมดว่าพวกเขาทั้งหมดที่อยู่ในที่แห่งนี้ต่างก็เป็นเด็กๆทุกคนที่มีชื่อว่าชาลีเบอร์เกอร์และมายาคนที่เหลืออากอนในตอนนี้ที่ได้ถือไพ่เหนือกว่าก็ได้ลงมาประกาศกับพวกเด็กๆว่าเบอร์เกอร์ตอนนี้เราได้จับพี่ชายของนายบิ๊กแม็กและเด็กสาวตัวน้อยลิซี่หากพวกนายไม่ยอมเอาสิ่งนั้นมาแน่นอนว่าอีกสองคนจะไม่รอดโดยเหตุนี้เบอร์เกอร์ผู้ที่ห่วงพี่ชายมากๆก็กลับต้องล้มแผนทั้งหมดที่พวกเขาได้วางไว้เบอร์เกอร์มุ่งมั่นทางเดียวว่าเขาจะเอาของสิ่งนั้นไปให้พวกเขา หากเขาไม่ไปพี่ชายของเขาต้องตายแน่ๆส่วนชาลีที่ได้เห็นทุกอย่างมาก่อนหน้านี้ก็ตระหนักได้ดีว่าการมอบสิ่งสิ่งนี้ให้กับคนอื่นเท่ากับว่าพวกเขาจะสร้างหายนะให้กับโลกจนมาทำให้ทั้งคู่นั้นต้องมีปากเสียงขึ้นมาและเริ่มลงไม้ลงมือกันครับแต่ทว่าจิตใจของเบอร์เกอร์เองก็แข็งแกร่งยิ่งกว่านั้นครับเบอร์เกอร์นั้นตัดสินใจไปหาพี่ชายด้วยตัวคนเดียวหากชาลีไม่ยอมให้พาสิ่งนั้นไปด้วยแม้ว่ามันจะเป็นความคิดที่ไม่ดีเอาซะเลยแต่เขาคนนี้เป็นห่วงพี่ชายของเขามากๆเลยครับส่วนชาลีและมายาก็ดำเนินตามแผนต่อไปครับทั้งคู่พยายามแอบย่องไปเอาอุปกรณ์เป็นกำไลเพิ่มพละกำลังและชุดไทรอัมของมายาครับพร้อมทั้งเดียวกันนั้นเจสซี่และอากอนก็ได้วางแผนตลบแผนไว้อีกทีเพราะพวกเขาตั้งใจที่จะบึ้มที่นี่โดยการวางระเบิดเวลาไว้หลายๆจุดอยู่ๆเบอร์เกอร์ก็ได้เผลอพบเข้ากับอากอนโดยบังเอิญครับทั้งๆที่อากอนยังไม่ได้ทำอะไรเบอร์เกอร์ก็ได้ยกมือรอไว้แล้วครับแต่ทว่าในมือของเขานั้นมันดันมีไม้กายสิทธิ์จนผู้ชมอย่างเราก็ไม่คาดคิดเลยว่าสิ่งสิ่งนั้นจะจับตัวนายของพวกเขามาอย่างง่ายดายแหมเปิดตัวมาซะหล่อเท่แต่ดันถูกจับมาง่ายๆแบบนี้เท่ากับว่าในตอนนี้พวกเขาก็ถือไพ่เท่ากันเบอร์เกอร์และชาลีก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งเพราะยังไงทั้งคู่ก็ยังคงเป็นเพื่อนซี้กันครับนอกจากนั้นเด็กๆพวกนี้ก็ได้พยายามทรมานตัวอากอนเพื่อถามความจริงว่าเขาต้องการสิ่งนี้เพื่ออะไรกันแน่จนพวกเด็กๆเองก็ได้รู้ครับว่าของสิ่งนี้มันคือเทคโนโลยีจากต่างดาวนายอากอนคนนี้ตั้งใจว่าเขาจะนำสิ่งนี้ไปสร้างอาวุธใหม่เพราะอ้างว่าสิ่งนี้นี่แหละที่จะสามารถแก้ปัญหาโลกนี้ได้ทั้งยังบอกว่าพ่อของชาลีนั้นเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากๆเก็บเทคโนโลยีนี้ไว้คนเดียวเขาเองก็เพียงต้องการการแบ่งปันแต่เด็กๆทุกคนในที่แห่งนี้ก็สามารถรับรู้ได้ครับว่าคำพูดของนายอากอนคนนี้ไม่น่าเชื่อถือเลยและในที่สุดเราก็จะได้พบเดอะการ์ดของเราแล้วล่ะครับแจ็คผู้เป็นพ่อที่อยู่ในชุดสูทของเดอะการ์ดนั้นได้พยายามโทรหาภรรยาของเขาว่าเขาคงน่าจะต้องเลื่อนนัดไปอีกก่อนที่ลิลลี่จะพยายามบอกกับแจ็คว่านี่แจ็คไม่ได้อยู่กับคุณหรอเพียงเท่านั้นแหละครับแจ็คก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นของความอันตรายทันทีครับและได้เปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านจนได้พบกับสถานการณ์ที่เลวร้ายมากๆครับทันใดนั้นแจ็คก็มุ่งหน้าไปที่บ้านทันทีและก็เป็นเด็กๆต่อครับที่ได้ประกาศตามสายว่าเขาต้องการทำการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างและให้พวกทหารเหล่านั้นมาที่ชั้นล่างเพื่อได้ทำการแลกเปลี่ยนนี้กันด้วยการแลกเปลี่ยนตัวของเจสซี่และบิ๊กแม็กเพื่อแลกกับอากอนและวัตถุทรงกลมเหมือนว่าเด็กๆเองก็เล่นตามเกมครับและได้ทำการแลกเปลี่ยนกันในที่สุดชาลีในตอนแรกก็มีปฏิกิริยาที่ไม่ยอมมากนะแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วชาลีก็ต้องยอมครับแม้ว่าเขาจะเจ็บใจมากแค่ไหนยังไงเพื่อนของพวกเขาก็สำคัญอยู่ดีจนในที่สุดเหล่าทหารของอากอนกลับเป็นพวกที่ไม่รักษาสัญญาเองครับหลังจากที่พวกเขาได้ของไปนั้นก็ได้สั่งให้พวกทหารจัดการเด็กๆซะแต่แท้ที่จริงแล้วคนพวกนี้ก็โดนเหลี่ยมของเด็กๆเหมือนกันครับเนื่องจากก้อนวัตถุทรงกลมนั้นมันก็เป็นแค่ของปลอมเท่านั้นครับเพราะก่อนหน้านี้พวกเด็กๆได้แอบไปใช้เครื่องปริ้นสามมิติเพื่อทำของปลอมขึ้นมาใหม่ทันใดนั้นเหตุการณ์ชุลมุนก็เริ่มเกิดขึ้นเพื่อช่วงชิงวัตถุทรงกลมนั้นให้มาอยู่กับฝ่ายของตนในฉากนี้พวกเด็กๆก็สามารถรีดประสิทธิภาพของอุปกรณ์ออกมาได้ดีมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นกำไลข้อมือของชาลีที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพแค่การเพิ่มพละกำลังเท่านั้นแต่มันสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆให้กลายเป็นอาวุธได้เลยครับและอีกอุปกรณ์หนึ่งที่ flexible มากที่สุดก็คงน่าจะเป็นเสื้อไทรอัมของมายาครับที่มันจะอยู่ที่ตัวผู้ใช้ว่าจะสามารถควบคุมพลังนั้นได้มากแค่ไหนและควบคุมมันเป็นการโจมตีหรือการปกป้องครับแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วเด็กๆพวกนี้ก็คงยังไม่สามารถต่อต้านเหล่าทหารรับจ้าง แน่นอนว่าพวกเขาก็มีฝีมือมากอยู่เหมือนกัน และทางฝั่งไอรอนนั้นก็สามารถช่วงชิงวัตถุทรงกลมมาจากตัวของชาลีได้ในที่สุดครับ แต่มันมีบางสิ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้ครับ ถึงแม้ว่าไอรอนนั้นจะเป็นพวกของอากอน แต่จิตใจของเขาไม่เหมือนกับพวกนี้เลยครับ สาเหตุที่ไอรอนได้ตัดสินใจมาทำงานกับอากอนนั้น เป็นเพราะเขาสนใจและตามหาสิ่งนี้มานานและต้องฝืนทำงานกับพวกนี้มาจนถึงตอนนี้ ตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันครับ หลังจากที่ไอรอนได้สัมผัสวัตถุวงกลมนั้น เขาก็ได้เห็นนิมิตถึงอนาคตเช่นกัน รวมทั้งในนิมิตนั้น มันก็ได้มีโลโก้ของบริษัทอากอน รวมถึงอาวุธต่างๆของบริษัทนี้ ในนิมิตอาจจะเป็นไปได้ว่าบริษัทอากอนนั้นอาจจะเป็นศัตรูตัวสำคัญ ที่เป็นเหตุทำให้โลกนี้มาถึงจุดจบก็เป็นได้ครับ และภาพก็ได้ตัดมาที่แจ็คในชุดสูทของเดอะการ์ดที่กำลังมุ่งหน้ามาที่นี่สุดแรงเกิด แต่เหมือนว่าชุดของเขาก็เริ่มจะหมดพลังงานครับ เนื่องจากการถอดวัตถุวงกลมนั้นไป มันก็สามารถส่งผลถึงชุดของแจ็คด้วยเช่นกันครับ ส่วนทางฝั่งไอรอนก็ต้องฝืนมอบสิ่งนั้นให้กับอากอนครับ เพราะแท้ที่จริงแล้วไอรอนตั้งใจที่จะเผยแพร่สิ่งนี้ให้กับโลก เพื่อให้พวกเขาได้รู้จักเทคโนโลยีใหม่ แต่ทว่าอากอนและทหารรับจ้างของพวกเขาก็ได้เตรียมกันไว้แล้วครับ และรีบหันปืนใส่ตัวของไอรอนทันที ในจังหวะนั้นพวกเด็กๆก็ยังคงไม่ยอมแพ้ครับ และตัดสินใจที่จะสู้กันต่อไปในยกที่ สอง จนเมื่อเบอร์เกอร์ได้ตัดสินใจนำวัตถุทรงกลมนั้นโยนเข้าไปในแผ่นวงกลมไปที่ไหนก็ได้ เพราะผมดันลืมเล่าไปนะครับก่อนหน้านี้ว่าวงกลมนี้มันมีอยู่ สอง อัน ส่วนอีกอันนึงในตอนนี้มันก็อยู่ในล็อกเกอร์ของเบอร์เกอร์ที่โรงเรียนครับ เมื่อวัตถุทรงกลมนั้นเข้าไปในวงกลมนั้นเป็นที่เรียบร้อย บิ๊กแม็กผู้เป็นพี่ชายไม่รอช้าใช้กำไลข้อมือทำลายวงกลมนั้นทันทีครับ แผนนี้มันก็ไม่ต่างกับแผนฆ่าตัวตายเพื่อจะได้ปกป้องวัตถุทรงกลมนั้นไว้ไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว ถึงตอนนี้พวกเด็กๆก็หมดมุกแล้วล่ะครับ เพราะนั้นมันคือสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาทำได้ แต่ทว่าในจังหวะนั้นพอดีแจ็คผู้เป็นพ่อของชาลีก็ได้มาถึงพอดี แจ็คอ้างว่าเขามาที่นี่ในฐานะฝ่ายไอทีเพราะเขานั้นทำงานให้กับเดอะการ์ดหากพวกเขาต้องการข้อมูลอะไรแจ็คจะบอกทุกอย่าง ไอรอนผู้ที่รู้สิ่งนี้ก็พยายามเงียบที่สุดครับ ในจังหวะที่พวกทหารรับจ้างเหล่านั้นกำลังตัดสินใจที่จะยิงแจ็ค แจ็คก็ไม่รอช้าแปลงร่างเป็นเดอะการ์ดทันทีครับ แต่ทว่าเขาก็สามารถแปลงร่างได้เพียงข้างเดียวเท่านั้น เนื่องจากพลังงานของชุดในตอนนี้ใกล้จะหมดทุกที แจ็คนั้นได้จัดการทหารรับจ้างทีละคนทีละคน แต่ทว่าผู้ที่เป็นหัวหน้าอย่างอากอนนั้น เขาเคยเห็นกระเป๋าคาดเอวแบบนี้มาแล้ว จึงได้ตัดสินใจไปหาตัวนั้นทันทีครับ และได้กลับมาพร้อมกับชุดเดอะการ์ดสุดเท่เขาได้ยิงแสงเลเซอร์ใส่ตัวแจ็คเต็มๆ ในตอนนี้ก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่า แม้ว่าเด็กๆ และแจ็คจะมีมากกว่า พวกเขาก็คงไม่สามารถต่อต้านชุดของเดอะการ์ดได้ครับ นอกจากนี้อากอนก็ได้จับตัวของเบอร์เกอร์ไป เพื่อให้เบอร์เกอร์นำทางไปหาวัตถุทรงกลมนั้น และอากอนก็ไม่ลืมที่จะสั่งนายทหาร codename เจซี่ว่าให้ระเบิดเริ่มนับถอยหลังทันทีที่พวกเขาออกไป แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วทหารที่เหลือคนสุดท้ายก็กลับต้องถูกอากอนหักหลังอีกครั้งครับ เขาก็ได้ขังนายทหาร codename เจซี่ไว้ในลิฟต์นั้นด้วยเช่นกันครับ ส่วนกัปตันจอห์นไอรอนนั้นก็ได้ย้ายมาอยู่ฝั่งดี และได้เริ่มปรับความเข้าใจกับแจ็คกับเรื่องที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ครับ แม้ว่าเขาจะค่อนข้างอิจฉาที่วัตถุทรงกลมนั้นได้เลือกแจ็คมากกว่าตัวเขา แต่ท้ายที่สุดแล้วไอรอนก็สามารถรับได้ครับ พร้อมทั้งได้ช่วยปิดบาดแผลให้กับแจ็คอีกด้วย ส่วนทางด้านเด็กๆก็เริ่มสร้างกระเป๋า jetpack ขึ้นมา เพื่อให้ครบกับจำนวนและออกไปให้ทันเวลา จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถออกมาได้อย่างหวุดหวิดครับ และมุ่งไปที่โรงเรียนด้วยรถ G-Mobile ซึ่งระหว่างทางไปนั้นสองพ่อลูกก็ได้ปรับความเข้าใจกันถึงแม้ชาลีว่าพ่อของเขาจะเป็นเดอะการ์ดแต่เขาก็ยังคงไม่พอใจอยู่ดีครับ เพราะยังไงพ่อของเขาก็ไม่สนใจเขามากเกินไป อีกทั้งจุดๆนี้ยังเผยอีกว่าชาลีนั้นเป็นแฟนการ์ดตัวยงของเดอะการ์ดเลยทีเดียวเพราะชาลีนั้นเป็นแฟนตัวยงใน Reddit หรือ top fan ของเว็บ Reddit เลยทีเดียวครับเหมือนว่าปัญหาของทั้งสองคนนี้ต่างคนก็ต่างคิดว่าภารกิจของตัวเองสำคัญมันไม่แปลกหรอกครับที่แจ็คจะรู้สึกว่าพ่อของเขานั้นห่างเหินเกินไปส่วนแจ็คก็คิดว่าการกอบกู้โลกนั้นมันถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่แล้วจนลืมตัวเองและคนรอบข้างไปเลยครับนี่แหละครับที่มาของคำว่าพลังอันยิ่งใหญ่ต้องมากกว่าความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงโรงเรียนจนได้ครับและเผอิญว่าวันนี้ก็เป็นวันเดียวกันกับงานเต้นรำที่โรงเรียนได้จัดขึ้นครับและภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งอากอนและเบอร์เกอร์ครับทางครูก็มาถึงล็อกเกอร์ของเบอร์เกอร์จนได้แต่กลับพบว่าสิ่งของสิ่งนั้นมันไม่ได้อยู่ในล็อกเกอร์แล้วจะได้มีครูวิทย์ของพวกเขาเข้ามาทักว่าฉันเป็นคนเก็บไปเองแหละเพราะเนื่องจากภารโรงได้เห็นแสงวูบวาบมาจากล็อกเกอร์ของเบอร์เกอร์ส่วนอากอนนั้นพยายามอ้างว่าเขาคือญาติห่างๆของเบอร์เกอร์และต้องรีบมาเอาสิ่งนี้เดี๋ยวนี้ครูวิทย์เลยได้บอกกับทางครูว่าให้รออยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวเธอจะเอามาให้ส่วนทางฝั่งแจ็คนั้นก็ได้สั่งให้เด็กๆอยู่ในรถเดี๋ยวพ่อจะออกไปลุยคนเดียวเองแต่ทว่าแจ็คนั้นก็กลับไม่คุ้นเคยกับที่นี่ครับจนทำให้ตัวของชาลีเองต้องเสียใจจากพ่อของเขาไม่เคยมาที่นี่เลยแม้ว่ามันจะเป็นโรงเรียนของลูกส่วนทางฝั่งชาลีในระหว่างที่เขาเดินไปก็ได้พบกับแท่นรางวัลของโรงเรียนครับอีกทั้งหนึ่งในถ้วยรางวัลนั้นก็มีชื่อลูกของเขาด้วยในฐานะนักเบสบอลผู้พยายามแม้ว่ามันจะเป็นถ้วยที่ไม่ค่อยน่าชมเชยนักหรือเป็นถ้วยที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะได้แต่ทว่าพ่อของเขาที่ได้เห็นถ้วยนี้ก็ต้องกลับมาหยุดดูถ้วยและรูปของลูกสักพักแม้ว่าสถานการณ์มันจะคับขันแค่ไหนสิ่งสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้แจ็คนั้นได้มองเห็นถึงจุดบกพร่องของตัวเองครับการที่เขาปล่อยปละละเลยที่เอาแต่ทำภารกิจและไม่ค่อยสนใจลูกนับได้ว่าถ้วยใบนี้ก็มีคุณค่ากับพ่อของเขามากครับทางฝั่งอากอนที่รอจนเบื่อทำไมครูวิทย์ของเขาไม่มาสักทีแต่แล้วในที่สุดครูวิทย์ก็มาถึงพร้อมกับของจนได้ครับแต่ทว่าครูวิทย์กลับไม่ยอมมอบให้กับอากอนอย่างดีๆครับและรีบโยนให้กับเบอร์เกอร์พร้อมกับให้หนีออกไปจุดๆนี้หากใครสงสัยว่าทำไมครูวิทย์ถึงเลือกที่จะไม่ไว้ใจอากอนมันก็เป็นเพราะครูวิทย์อาจจะได้เห็นนิมิตครับนิมิตหลังจากที่เขาได้สัมผัสวัตถุทรงกลมใบนั้นแน่นอนว่าเธออาจจะเป็นคนหนึ่งที่ได้รู้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับจนการไล่ลาก็ได้ลามมาถึงงานเต้นรำที่เต็มไปด้วยเด็กๆที่กำลังสนุกสนานครับในที่สุดทางฝั่งอากอนก็รู้จนได้ว่าเบอร์เกอร์นั้นกำลังแอบอยู่ใต้โต๊ะแต่ทว่าแจ็คก็ได้มาถึงทันเวลาพอดีครับและได้ fight กับอากอนอย่างตัวตัวแน่นอนว่าทางฝั่งแจ็คที่ไม่ได้สวมชุดก็ต้องกระเด็นไปตามระเบียบครับในระหว่างที่แจ็คพยายามต่อสู้เพื่อยื้อเวลาต่อไปเหล่าเด็กๆและชาลีที่อยู่ในรถก็เริ่มทนไม่ไหวที่ไม่ได้รับการตอบรับมาจากแจ็คชาลีจึงตัดสินใจไปหาแจ็คทันทีโดยการขับรถพุ่งทะลุยิมที่กำลังจัดงานครับจนในที่สุดแจ็คก็สามารถรับวัตถุทรงกลมนั้นได้และสามารถแปลงร่างเป็นเดอะการ์ดได้ในที่สุดถึงตอนนี้เหตุการณ์ก็คงน่าจะเดาไม่ยากอีกแล้วครับถึงแม้ว่าอากอนจะสวมชุดเดอะการ์ดเช่นกันแต่เขาก็ไม่ใช่ฮีโร่หรือนักสู้ตัวจริงต่อสู้ไปได้แป๊บเดียวอากอนก็หอบแดกซะแล้วครับอันนี้ไม่ได้มุกนะครับหอบแดกจริงๆถึงกับว่าตัวเขานั้นต้องขอเวลานอกสักพักก่อนที่พวกเขานั้นจะกลับมาสู้กันอีกรอบไม่ว่าอากอนจะพยายามต่อสู้ยังไงก็ไม่สามารถเอาชนะแจ็คได้ครับด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้อากอนนั้นต้องใช้คุณสมบัติตัวโกงเข้าสู้ครับโดยการจับตัวชาลีลูกชายของแจ็คไปจนเมื่อท้ายที่สุดแล้วพลัง tag team ระหว่างพ่อลูกก็สามารถเอาชนะสิ่งชั่วร้ายได้ครับอากอนได้ถูกพลังทำลายล้างของระเบิดบวกกับพลังวาร์ปของวัตถุทรงกลมนั้นจนเหมือนกับว่าวัตถุทรงกลมและอากอนนั้นได้หายไปทั้งคู่ครับในที่สุดเหตุการณ์ก็กลับมาเป็นปกติและช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ชาลีนั้นจะชวนมายามาเต้นรำกันและชาลีก็ไม่ลืมที่จะสารภาพรักให้กับมายาเช่นเดียวกันกับลิลลี่แม่ของชาลีแท้จริงแล้วเธอรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพ่อครับเพราะเธอนั้นเป็นคนที่ออกแบบอุปกรณ์แปลงร่างเองครับหรือกระเป๋าคาดเอวสุดเฮลสุดเท่ ที่ชาลีเลือกเป็นอุปกรณ์แปลงร่างนั่นเองครับในตอนสุดท้ายของเรื่องชาลีและพอลก็ได้กลับมาปิกนิกอีกครั้งแต่เวลาความสุขของพวกเขาก็มีอยู่ไม่นานครับเมื่อเสียงแจ้งเตือนภารกิจดังออกมาในครั้งนี้ทั้งคู่ก็ได้ไปทำภารกิจร่วมกันพร้อมกับรถ G-Mobile ตัวใหม่ของพวกเขาอีกทั้งตัวของไอรอนเอก็ได้มาเป็นที่ปรึกษาภารกิจให้กับชาลีและแจ็คครับสองพ่อลูกก็ยังคงดำเนินทำภารกิจกู้โลกต่อไปแล้วก็จะไปกันแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Secret Headquarters เพื่อนๆคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้กันบ้างครับผมเองก็ตั้งใจว่าอยากจะนำเสนอหนังสบายสมองบ้างครับเพราะเวลาเครียดๆแบบนี้เราก็ควรที่จะสนุก happy กับหนังบ้างใครคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูครับเช่นเดิมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ Vester Studio สวัสดีครับ